เปิดคลิปมาเราตกใจเบิร์ดครับพี่น้อง
ค่ะ
ตอนแรกไม่เชื่อว่าเอ๊ะอุ๋งอิงจริงหรือเปล่าหรือว่า AI สรุปฟังไปมากๆเป็นอิหล้าอุ๋งอิงอีหลีครับอุ๋งอิงเว้าแบบนี้แฟนคลับสิว่าจังไดสิพร้อมเป็นหนี้กับน้องบอ
อ๋อ ค่ะ โอ้โฮ
คือว่าจังสั่นสาวสีเอาเว้าฮอดนะครับเว้ามาฮอดตรงนี้
ค่ะ
ฝากงานก่อนสาวสี
ค่ะอ่ะฝากงานของกีฬาก่อน
ฝากงานฝากบุญบอกบุญก่อนบอกบุญก่อนขออนุญาตเด้อ
ค่ะ
วันที่ 10 12 นะครับ
วันที่ 12 12 มื้อเด้
อ๋อสองมือเอง
ค่ะ
วันที่ 12 นะครับผม 12 มกราคมที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมขอเชิญร่วมงานฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสตาตั้งพระฐานานุกรมพระประหลัดนะครับและทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อมอบเป็นสาธารณประโยชน์นะครับกลางคืน รับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง
ในวันที่ 12 มกราคมนะคะ
ใช่ครับ บัตรราคา 120 บาท
ค่ะ
ที่วัดหนองคูนะครับ 12 ชมสาวน้อย
ค่ะ
แล้วก็ 12 ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีด้วยเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มอบเป็นสาธารณประโยชน์
13 ค่ะ ค่ะ
13 รับชมฟรีแอมชนทิชา
ค่ะ อืม
นี่ก็คือบอกบุญเนาะใกล้จะถึงแล้วนะพี่น้องนะอีก
บอกบุญงานใหญ่ อีก2 มื้อค่ะ
2 วันเอง วันนี้ก็วันที่ 10 แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เห็นทางนู้นเขาเตรียมงานกันแล้ว สาวสีเป็นบุญใหญ่
ค่ะ
บุญใหญ่เลยแหละ ทั้งได้แบบว่า
ค่ะ
ได้บุญร่วมกับทางครอบครัวน้องอุ๋งอิงด้วยเนาะสาวสีเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งงานนะครับ บอกบุญเหมือนกันครับ
ค่ะ
วันที่ 18 มกราคม 2567 นะครับ ขอเชิญร่วมทำบุญบรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ที่
วัดหนองบ้านหนองตะโฮมค่ะ แล้วก็ตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ
บัตรราคา
วัด พระธาตุพุทธวงศ์นะครับ
ค่ะ บัตรราคา 100 บาทค่ะ แล้วก็จะร่วมเป็น ผ้าป่านะคะ ร่วมได้ที่ ทางด้านมังกรอีสานเนาะได้ตั้งกองขึ้นที่
อือฮึ
50,000 บาท
ครับ
ค่ะ แล้วก็ร่วมสนับสนุนร่วมต่อยอดผ้าป่ากันได้ค่ะ
ใครอยากจะโอนไปทำบุญนะครับเขาจะปิดวันที่ 16 แล้วนะ
ค่ะ
โอนไปได้ที่บัญชีราตรีสุรพินิจนะครับธนาคารกรุงเทพครับ
ค่ะ
เลขบัญชี 5157024166 ครับ เลข
ค่ะ
ธนาคารกรุงเทพนะครับ เลขบัญชี
ค่ะ
5157024166 นะครับแอดมินของมังกรอีสานก็คือแอดมินพี่ราตรีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถใครโอนไปแล้วสามารถส่ง
สลิป
สลิปไปได้ที่ Facebook นะครับ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ราตรีสุรพินิจนะครับผมแล้วก็งานนี้วันที่
ราตรีสุรพินิจค่ะ
18 เนี่ยกลางวันรับชม หมอลำกลอนประยุกต์จากคณะศิษย์ครูลมบูรพานะสีมีกันเยอะมากนะ
ค่ะ ค่ะ
รับชมฟรีนะลำกลอนเป็นลำซิ่งลำกลอนคือเพราะมากโอ้เยอะมากใช่
ค่ะ หลายๆท่านหลายคนมาลูกศิษย์ลูกหาเนาะ
แล้วก็กลางคืนของวันที่ 18 นะครับรับชม
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง แล้วก็มีรับเชิญศิลปินรับเชิญคุณพี่ดาหลาธัญพรนะครับบัตรราคา100
ค่ะ ค่ะ
บาทอ่ะฝากไว้นะครับ2บุญ2บุญใหญ่ของเรา12ที่วัด
ค่ะ บ้านหนองคู
หนองคูวัดบ้านน้องอุ๋งอิงนะแล้วก็วันที่18อยู่ที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์วัดบ้านของมังกรอีสานพ่อใหญ่คำผานนะครับฝากด้วยครับ2งานครับ
ค่ะ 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 สองงานก็คือมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะค่ะ
ใช่สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง
แล้วก็ สำหรับวันนี้นะคะคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่วันที่10นะคะมกราคม67วัดประชานิมิตรค่ะตำบลเมืองอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ ครับผม
โอ้โหเพชรบูรณ์ก็คือเดินทาง
เพชรบูรณ์ใกล้ๆเองวิเชียรบุรี
ไม่ก็ใกล้อยู่แต่ว่าบางทีน้องก็เดินทางแต่เมื่อวานนี้น้องอยู่หล่มเนาะแต่ก่อนหน้านี้ก็คืออยู่อีกจังหวัดหนึ่งก็คือข้ามไป600กิโล
โอ้ก็ไกลอยู่ อยู่ลม แต่นี้ใกล้ๆกันไงเมื่อวานอยู่หล่มสักอันนี้อยู่วิเชียรอยู่เพชรบูรณ์เหมือนกันก็ไม่ได้เดินทางไกลมากก็
ใกล้ๆกันใกล้ๆกันใช่ใช่ แต่ภาคเหนือนะแต่อยู่ภาคเหนือนะ
ไม่เหนือเหนือเหนือจริงจริงจริง
อ่ะ ไม่ก็อยู่แต่อยู่ภาคเหนือความหมายคือหมอลำเราไปภาคเหนือนะช่วงนี้อ่ะใครอยู่ไกลก็ไปได้
แต่งานมาหล่มสักเยอะแต่งานมาเพชรบูรณ์เยอะมากเลยนะแล้วมาทีไรคือคนเยอะตลอดสาวสี
เยอะใช่ไหม เยอะๆค่ะ
อ่ะโอเคครับมามี moment หนึ่งที่เราแอบมาเปิดดูแล้วเราตกใจว่าตอนแรกอ่ะไม่คิดว่าเอ๊ะเป็นอุ๋งอิงจริงหรือเปล่าหรือเป็น
ค่ะ ค่ะ
AI
ค่ะ
พอเข้าไปส่องต่อของน้องจริงๆแล้วอ๋อโอเค
เออ
เป็นน้องจริงๆอุ๋งอิงจริงๆนะครับอ่ะนี่นะครับเป็น
อุ๋งอิงจริงๆ เพลงใหม่หรือเปล่าเพลงใหม่
เพลงใหม่หรือเปล่ามันมี เพลงอ่ะฟังนะ
ต้องนำเหนือบอสโจแล้วล่ะ
อ่ะ เอ๊ะเสียงหายไปใส่เราสิ
เปิดเสียงก่อนค่ะ
อ๋อ
เป็นเพลงใหม่หรือเปล่าสำหรับน้องอิงก็ต้องบอกเลยว่า
จั่งใด
อ่ะฟังอันนี้ก่อนนะ
อืมอืม
สิขอถามอ้ายแปนแปน เอาบ่นี่น้องสิเป็น
เอาบนนี้น้องสิเป็นไฮ
ให้
ค่ะ
โตอ้ายสิว่าจั่งใด
แอบอดหัวเราะ
สิตกลงเป็นหนี้นำน้องบ่
สิตกลงเป็นหนีน้ำนองบอ
ทั้งชีวิตของน้องพร้อมยกให้เจ้าทุกดอกเด้อจ้า
อะไรนะขอใหม่สิ
ทุกดอก
ขอถามอ้ายแปน
เบิร์ดทั้งชีวิตของน้องจิโยกไข่เจ้าทุก
อ่า
เอาบ่นี่
ดอกดอกก็คือดอกเบี้ย
อ่า ดอกเบี้ย
ให้
คือถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่แปลกใจไงแต่นี่เป็นอุ๋ง
โต อ้าย
เออ
อิงไง
ใช่ไหม
เออ
เอามาพูดถึงอันนี้ก่อนสิ
อ่ะ ค่ะ
ขออนุญาตปรับกล้องนะครับขออภัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาพูดถึงอันนี้ก่อน พออุ๋งอิงได้มาอัดคลิปนี้ลงในช่องต่อของน้องนะครับต๊อกต๊อกเนาะ
เมื่อไม่กี่นาทีมาเองอ่ะ
ต๊อกต๊อกของน้องนะครับไม่กี่นาทีนี้แหละ มีคนเข้ามาชมเยอะมากสีเดี๋ยว
คอมเมนต์ก็เยอะนะ
ขอถามอ้ายแปน
ใช่ไหม โอ้คนดูแบบเกือบหมื่นแล้วนะ
ค่ะ
คอมเมนต์เยอะมากมาดูคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
เป็นยังไงสิพ่อเป็นนีเป็นก็อีหล่าบอ
อ่ะเป็นบอ
ว่าอย่างไรเอา
อุ้ยผ่านมาแค่ไม่กี่นาทีเพิ่มขึ้นมาคอมเมนต์20คอมเมนต์อ่ะอ่ะ
ใช่ไหม นี่คนแรกบอกว่าโอ้ยเนาะวันซัน
ค่ะ
คนที่สองนะครับบอกว่ามีไผพร้อมสิเป็นหนีบ่จ้า
ค่ะ
<laughs> คนต่อมาก็บอกว่า ห้วยคือว่าจังสันละลา
อุ๊ย มีคนพร้อมเป็นด้วยนะเออ
ใช่ไหม คนนี้บอกว่ามาสร้างวาแทลาวาสันนี่คนนี้บอกว่าเป็นจ้า <laughs> เป็นจ้า
ค่ะ จ้า เบอร์แล้วก็ต่อมา
เวอร์ชั่นใหม่
อืม
คนนี้บอกว่าเวอร์ชั่นใหม่
ค่ะ
โอ้เขาบอกว่าล่าสุดจะเป็นเจ้าหนี้แล้วที่
ซิงเกิลใหม่
<laughs> คนนี้บอกว่าซิงเกิลใหม
ล่าสุดจะเป็นเจ้าน่ี้ค่ะโอ้ยไอ้วัดวิ่งหนีปลาลาบ
เออ คนนี้บอกว่าโอ้ยเนาะลูกมีแต่แนวใหม่อีกแล้ว
ค่ะ
คนต่อมาก็บอกว่าอิหล้าคือคิดได้
เออ โมเมนต์คิดอย่างเดียวอิหล้าร้องพร้อม
เออ
นึกว่าเสียง AI นะทีแรกโมเมนต์เป็นอุ๋งอิงแท้ๆก็คือแบบเนี่ยเห็นไหมผ่านไปไม่กี่วิก็อีกละ2คอมเมนต์ขึ้นมาคือคอมเมนต์เรื่อยๆเลย
เออ นี่ คนนี้บอกว่า
ค่ะ
ตอนนี้ยังใจบ่เบิดอยู่ <laughs> ตอนนี้
ค่ะ
ก็ หมุนอยู่จนหมุนอยู่แล้วหัวหมุนแล้วเนาะ
ค่ะ
มาสร้างว่าแท้หลายๆคนก็วางซี่
อ่ะ แล้วผู้ติดตามจาก 2-3 เดือนที่แล้วเราอ่าน 300,000 อยู่เนาะตอนนี้
อือหือ
400,000 แล้วค่ะ
400,000 กว่า
ในช่องต่อๆของน้องอุ๋งอิงนะคะใครที่ยังไม่ได้เข้าไปติดตามรีบไปติดตามเลยค่ะก็คือช่องนะคะชื่อว่าอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิงแล้วก็เว้นนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับตอนนี้ยอดติดตามมากกว่า 404,100 คนโอ้โห
ค่ะ 294วิดีโอค่ะ
เยอะเนาะ น้องขยันลงคลิปด้วยแหละแล้วน้องลงคลิปบ่อยมาก
ใช่ อุ้ย ถูกใจ 9.8M
โอ้โหเกือบ 10 ล้านแล้วนะ
โอ้โหเกือบ 10 ล้าน M แล้วนะ แล้วก็มีสินค้าด้วยนะ
ใช่ไหม
อยู่ในตะกร้าของน้องนะคะพื้นที่แสดงสินค้า
ก็ไปช่วยอุดหนุนได้นะครับ
เพราะว่าน้องก็เป็นดาวตอตอนะดาวตอตอ ไลฟ์ขายของในตอตอนะคะก็คือโอ้โหคนดูเยอะมากๆนี่แต่ละคลิปของน้อง
มาดูยอดแฮชแท็กกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ไหนๆก็ได้เข้ามาแล้วไงตอนเนี่ยไหนๆก็ได้เข้ามาแล้วนะครับมียอดแฮชแท็กการค้นหานะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับมากกว่า
ใช่ อ่ะ
1,700 ล้านครั้ง
อืม
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ
ค่ะ
อันนี้ไม่รวมอุ๋งอิ๋งเฉยๆนะอุ๋งอิ๋งเฉยๆก็คือ374ล้านครั้ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นแฮชแท็กหรือว่ายอดเข้าชมนี้นะครับ
ยอดเข้าแฮชแท็กเข้าชมค่ะ
ที่เป็นอุ๋งอิ๋งนะครับ รวมกันแล้วก็ประมาณ 2,000 กว่าล้านแล้วสาวสีถือว่าปังจริง
อันนี้ช่องจริงเราก็ชอบรูปนี้นะ
ไหน
ช่องจริงจะใส่รูปนี้นะคะรูปที่น้องไปรับ
แล้วรางวัล
รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดค่ะ
อันนี้เป็นรูปแบบว่าอันนี้เลยเหรอสีเดี๋ยว
ใช่เป็นปีโปรไฟล์ของน้องเนาะ
เป็นรูปโปรไฟล์ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็มีแอดรัตนาพร
อ๋อใช่ใช่เป็นรูปนี้นะครับ
นะคะ ค่ะ
นี่นะ ถ้าช่องจริงคือใช้รูปนี้นะครับช่องต่อช่องจริงของน้องนะครับอ่ะนี่แหละครับเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เราได้ไปเห็นอิหล้าอุ๋งอิ๋งได้ร้องเพลงนี้จนผมตกใจเอ๊ะอหยังสิพร้อมเป็นหนีกับน้องบอ
ค่ะ ค่ะ จนบาด ค่ะ ค่ะ
สิขอถามไอายเป็นแปน
ค่ะ
เอาบ่นีน้องเอาบ่นีน้องสิเป็นให้
เออก็ว่าร้องจริงไหม แต่เราก็เชื่อนะ
<laughs> ตัวไอายสิว่าจังใด
เออ
สิพร้อมเป็นหนีกับน้องบอ
แต่ก็เชื่อนะเป็นหนี้ก็ได้อะไรมาตอบแทนมานะคนเราก็ต้องมีแบบว่าเป้าหมายเนาะ
ใช่ไหม
น้องก็มีรถตู้ไงเอ
อ่า
อใครจะอยากช่วยองค์อิงก็ support ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ
แต่ตอนนี้แฟนคลับแฟนเพลงเขา support อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วสาวสีนี่คือความน่ารักค่อยเบิงโหลดพี่น้องค่อยเบิงวันที่12นี่โหลด
ใช่ใช่ค่ะ เรื่องความน่ารัก อ่ะ
งานวันที่ 12 งานบ้านอุ๋งอิ๋งเนี่ย FC แฟนคลับไปร่วมบุญกับน้องเยอะมากแน่นอนครับ หลังจากที่เราได้ดูซาวเสียงดูหรือว่าดูในคอมเมนต์โอ้โหคนไปเยอะมาก
แต่เราก็อยาก
แล้วขอแก้นิดนึงนะครับวันนั้นมี FC ก็ แบบว่าตำหนิเข้ามานิดนึงว่าบ่าวโจ้ข้อมูลไม่เป๊ะเลย
อ๋อ
ในเรื่องว่าเขาจัดงานอยู่ที่โรงเรียนเสาสีขออภัยจริงๆครับวันนั้นเราหาแล้วว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะเป็นโรงเรียนหรือที่วัดเพราะว่าป้ายเขาโปรโมทไว้อยู่ที่วัดไงอันนี้ขออภัยด้วยขอบคุณด้วยเนาะแฟนคลับที่มาคอมเมนต์บอกนะครับ
ดีแล้วล่ะมีคนรักแหละเขามาติชมคือมีคนรักแหละเขาอยากจะช่วยเราตรงนี้
ครับผมอ่ะอย่าลืมนะครับสองงาน2บุญเนาะวันที่ 12 มกราอยู่ที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็วันที่ 18 มกราคมอยู่ที่วัด พระธาตุพุทธวงศ์อยู่บ้านหนองตาโฮมตำบลขี้เหล็กอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม2งาน2บุญนะฝากด้วยครับสำหรับวันนี้สาวสีเมืองเลยบ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ